สบายดีบายทันพี่น้องจ๋า คลิปนี้ป้าทันก็จะอวดฮาโวเทียของป้าทันหน่อย ตั้งแต่ซื้อน้องเข้ามายังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยจ้า ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้น้องเขาเลย ซื้อมาต้นละ20 บาท ว่าจะเปลี่ยนกระถางแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาพี่น้องจ๋า เนี่ยเวลาป้าทันรดน้ำมันอยู่ติดกับพวก บอนสีบอนอะไรพวกเนี้ย เวลาป้าทันรดน้ำน้ำก็กระเด็นกระดอนมาหาน้องเขาตลอดเลย เขาบอกว่าพวกแคคตัสเนี่ยถ้ามันโดนน้ำ มันจะโตช้า แต่ว่าทันก็ไม่มีที่เนาะ ขออวดฮาโวเทียหน่อยจ้าวันนี้ ฮาโวเทียของป้าทัน ป้าทันชอบฮาโวเทีย เดี๋ยววันไหน เนี่ยป้าทันซื้อมาใหม่1 2 3 4กระถาง แล้วก็ 5 6 7 8นี่ แต่ว่าป้าทัน อันเนี้ยเปลี่ยนกระถางไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำคลิป2อันเนี้ยนะ มันมาต้นละ80 บาทกระถางเนี้ย2อันเนี้ย80 บาท ป้าทันก็มาจัดการแยกน้องเขาเปลี่ยนกระถาง ได้ประมาณ เกือบเดือนแล้วล่ะพี่น้องเนี่ย สดชื่นดี วันที่ซื้อมากับวันที่เปลี่ยนกระถาง ชอบนะป้าทันชอบพวกเนี้ยอะโลเวล่า ฮาโวเทีย เนี่ยมันเป็นคลิปสีชมพูสวยมากเลย น้องเขาก็ไม่ตาย อันนี้คือต้นใหม่ อันนี้เขามีชื่อภาษาอังกฤษอยู่นะ เป็นอะโลฮาโวเทียนี่แหละ เดี๋ยวป้าทันจะขึ้นชื่อไว้ให้ดูทีหลังเนาะ นี่อีกต้น สวย สวยงาม วันนี้ขออวดจ้า เป็นอีกไม้ที่ชอบ อันนี้ซื้อมานานแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นแรกๆที่ป้าทันซื้อแล้วก็เปลี่ยนกระถาง อะโลเวล่า อันนี้ก็นานแล้วจ้าแคคตัส นี่ อันนี้ชอบมาก อันนี้เป็นต้น อะไรเงินเงินทองทองนี่แหละพี่น้องจ๋าจำชื่อไม่ได้ ซื้อมาตอนนั้นน้องเขาเล็กๆอยู่ น้องเขาโตช้าเหมือนกันนะ โตช้าเหมือนกัน ขออวดก่อน นี่อะโลเวล่าม้าลาย ชอบ ต้นนี้ก็ซื้อมายังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง ซื้อน้องเข้ามาค่ะน้องเขาก็เป็นแบบนี้เลย ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง ชอบแบบนี้แหละ นี่ก็เป็นแคคตัส อันนี้เป็น กระดูกมังกรขาว ยังไม่เปลี่ยนกระถางให้น้องเขาเลยจ้ะ โตแล้วนะกระดูกมังกรขาว นี่คือกระดูกมังกรขาว เยอะอยู่นะ นี่เพิ่งลงไว้ได้ประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้ว เป็นกำแพงเมืองจีน กระดูกมังกรเขียว มีขาวแล้วก็มีเขียว ป้าทันก็ลงไว้ ชอบเลยกระดูกมังกร
Sometimes I wonder why you keep talking like you don't give a fuck about me.
เอ้ย กำแพงเมือง จีนว่าป้าทันลง
You've got a piece of me, and honestly, my life wouldn't be the same without you.
นี่นี่นี่ นี่นี่ <laughs> อันนี้เพื่อนให้ มา เพื่อนให้มา
I mean, we're not just friends, but we more than friends can just have an end on you.
โดนน้ำ อีกแล้ว แคคตัสของป้าทัน
You think I'm stone cold, tripping, man, I'm sick of being teased.
อันนี้รดน้ำ ไปก็โตอีก
I just wanna be loved, yeah.
แล้ว ว่าน้องเขาไม่โตเขาก็โตอยู่นะเนี่ย ตอนแรกว่าไม่โต นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็เขียวสวยอยู่ทุกที่ไงต้นเนี้ยเจ๊เขียวงาม นี่นี่นี่ต้นนี้ว่าไม่โตก็โต
She moves like a dancing queen.
ตัด ของป้าทัน
She's attending for wings and all this under my eyes. Please, babe, don't make that move with your eyes. Just the best is but my love still doesn't go away.
เขาไม่โตเขาก็โตอยู่นะเนี่ย พวกนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยนะพี่น้อง ได้มายัง ไงก็อย่างนั้นเลย
Don't lie to me about your chance about falling in love.
สงสัยจะได้เวลาเปลี่ยน กระถางแล้วต้นนี้
What makes you happy is what makes me drown.
ต้นนี้ด้วยเนี่ยเริ่มเยอะแล้ว
But what you want and what makes you bad.
เนี่ย เอ อว่ะ
And give me a chance to make things right.
เลิก สนใจน้องเขาแป๊บนึงนะเฉย
But just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke. Well, isn't fun, you can stand no more. Don't lie to me, don't lie to me about your chance about falling in love.
ต้นนี้ สวยนะ เนี่ย
What makes you happy is what makes you drown.
เริ่มสวย
But what you want and what makes you bad. And give me a chance to make things right. But just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke. Well, isn't fun, you can stand no more. Don't lie to me, don't lie to me about your chance about falling in love. What makes you happy is what makes you drown. But what you want and what makes you bad. And give me a chance to make things right. But just be honest for once in a while. It was a part of a silly joke. Well, isn't fun, I can stand no more.